สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะกับรายการเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดี รู้แล้วทำเถอะ Podcast เพื่อสุขภาพที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟัง ปรับกระบวนคิดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาที่เราไปพบผู้คนที่อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายหรือว่าวีนบ่อยๆเนี่ยนะคะเราก็มักจะมีคำพูดที่ติดปากเรียกคนเหล่านั้นว่าเอ๊ะคนนั้นคนนี้เนี่ยวัยทองหรือเปล่านะ ตามจริงแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของวัยทองเนี่ยเป็นอาการที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะผู้หญิงนะคะผู้ชายก็เป็นได้ค่ะปัจจุบันทางการแพทย์ก็มีคลินิกดูแลผู้ป่วยวัยทองทั้งผู้หญิงผู้ชายในโรงพยาบาลหลายแห่งนะคะแต่นิยามของวัยทองที่วันนี้เราจะมาแชร์กันเนี่ยก็คือวัยทองหรือที่เรียกกันว่า menopause เนี่ยนะคะความหมายทางการแพทย์นั้นหมายถึงภาวะที่ผู้หญิงเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนโดยรังไข่เนี่ยมันจะหยุดสร้างฮอร์โมนเพศหญิงที่มีชื่อว่าเอสโตรเจนนะคะซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันส่งผลให้ไม่มีประจำเดือนเมื่อไม่มีฮอร์โมนค่ะ และตามหลักนะคะถ้าประจำเดือนเนี่ยขาดหายไปครบ1ปีแสดงว่ารังไข่นั้นได้หยุดทำงานแล้วค่ะและถือว่าได้เข้าสู่วัยทองอย่างสมบูรณ์โดยอายุเฉลี่ยที่ผู้หญิงเข้าสู่วัยทองเนี่ยจะประมาณ48ปีถึง52ปีค่ะ อาการหลักๆของวัยทองนี่นะคะก็จะมีทั้งอาการทางร่างกายแล้วก็อารมณ์ค่ะอย่างอารมณ์เนี่ยจะฉุนเฉียวแล้วก็หงุดหงิดง่ายเนี่ยนะคะเหมือนกับที่เราได้คุยกันในตอนต้น ส่วนร่างกายนั้นน่ะจะสังเกตได้นะคะจากการที่จะมีอาการร้อนวูบวาบที่เรียกกันว่า hot flush ค่ะโดยเฉพาะบริเวณลำตัวส่วนบนเนี่ยนะคะเช่นบริเวณหน้าคอแล้วก็หน้าอกจะเกิดอาการร้อนเป็นพักๆค่ะบางคนก็อาจจะมีเหงื่อออกด้วยนะคะ บางคนก็จะหนาวสั่นค่ะหรือว่าใจสั่นแล้วก็ทำให้นอนหลับยากแต่ว่าตื่นง่ายส่วนบางคนเนี่ยอาการก็จะไปออกเยอะๆนะคะที่บริเวณผิวหนังผิวก็จะแห้งค่อนข้างมากและบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักค่ะ ด้วยสาเหตุนี้ค่ะทำให้วัยทองนั้นมีโอกาสที่จะเกิดภาวะไขมันในเลือดสูงนะคะซึ่งเป็นภาวะที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันมากค่ะเนื่องจากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่แหละค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมีหน้าที่สำคัญนะคะในการลดไขมันไม่ดีและการที่มีไขมันไม่ดีเกินควบคุมแบบนี้มันก็จะส่งผลเป็นลูกโซ่จนทำให้เกิดโรคต่างๆตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานหรืออัลไซเมอร์ค่ะ ลักษณะที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งนะคะของหญิงวัยทองก็คือจะลงพุงค่ะ หรือว่ามีรอบเอวที่หนานั่นเองค่ะ บางคนเนี่ยนะคะคิดว่าคงจะเป็นเพราะอ้วนก็เลยลดน้ำหนักลดแล้วลดอีกลดยังไงก็ตามก็ยังมีพุงอยู่นะคะ สิ่งนี้ค่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันคือภาวะการเข้าสู่วัยทองที่เราไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนนี้ล่ะค่ะที่จะเป็นตัวช่วยควบคุมระดับไขมันในร่างกายนะคะ เมื่อไม่มีฮอร์โมนแล้วการควบคุมไขมันจึงเป็นไปอย่างไม่ปกติค่ะดังนั้นใครที่ได้ขึ้นบนบัลลังก์วัยทองไปแล้วเนี่ยนะคะ การดูแลตัวเองที่สำคัญมากๆก็คือต้องมีสติทุกครั้งในการนำอาหารเข้าสู่ร่างกายค่ะ ลองมาแชร์กันนะคะว่าเราควรจะเลือกรับประทานอาหารแบบไหนเพื่อให้อยู่กับวัยทองได้อย่างสบายทั้งกายและใจ แต่คำแนะนำใน EP นี้นะคะ นอกจากเหมาะกับมาดามวัยทองทั้งหลายแล้วนะคะ สาวๆที่ยังไม่ถึงวัยทองก็จริง แต่ผ่านการผ่าตัดหรือว่าซ่อมแซมรังไข่มดลูกมาแล้วเนี่ยอาจจะต้อง ดูแลเรื่องอาหารการกินให้มากนะคะ เพราะการที่เราผ่านการผ่าตัดหรือซ่อมแซมอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่อาจจะผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ดีตามปกติค่ะ แล้วก็เป็นอีกกลุ่มนึงนะคะ สาวๆเหล่านี้ที่จำเป็นจะต้องบริโภคฮอร์โมนธรรมชาติจากอาหาร เพื่อทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปเช่นกันค่ะ หลักการสำคัญของ EP นี้นะคะก็คือเลือกทานอาหารอย่างไรที่จะช่วยทดแทนฮอร์โมนเพศหญิง เพื่อไปปรับสมดุลในร่างกาย เติมเต็มส่วนที่ขาดไปให้รู้สึกกลับมาเป็นปกติให้ได้มากที่สุดค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเลือกอาหารที่มีคุณสมบัติคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจน มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ นางเอกของอาหารกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนก็คือถั่วเหลืองค่ะ เป็นพืชสุขภาพอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ และก็ที่สำคัญค่ะ มีสารไอโซฟลาโวนนะคะ และก็สารไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งทำหน้าที่เสมือนฮอร์โมนเอสโตรเจนของร่างกายเราค่ะ มันจะไปช่วยในการปรับสมดุลร่างกาย ช่วยดูแลสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณได้เป็นอย่างดีนะคะ อาหารจำพวกนี้ที่ถูกดัดแปลงมาจากถั่วเหลืองก็เช่นพวกเต้าหู้ เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกถั่วเน่าซึ่งเป็นการหมักดอง เอาถั่วเหลืองมาหมักดองนี่นะคะ หรือว่าจะทานเมล็ดถั่วเหลืองก็ได้ไม่ผิดกติกาค่ะ รวมทั้งบางคนก็สนใจที่จะบริโภคต้นอ่อนแล้วก็ฝักอ่อนของถั่วเหลืองก็มีนะคะ ก็สามารถนำมาปรุงอาหารได้สารพัดแบบค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ลืมไม่ได้เลยก็คือนมถั่วเหลืองค่ะ นมถั่วเหลืองเป็นนมที่มีแคลเซียมที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะว่ามีสูงกว่านมวัวค่ะ นอกจากถั่วเหลืองแล้วนะคะ ก็ยังมีกลุ่มข้าวสาลีและธัญพืชที่อุดมไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนจากธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีน้ำมะพร้าวนะคะ ที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงมาก แล้วก็แถมด้วยสารสำคัญที่มีผลต่อการสร้างคอลลาเจน และก็อิลาสติน ที่ช่วยกระชับผิวพรรณให้เต่งตึง แล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยได้นะคะ และนอกจากนี้น้ำมะพร้าวยังมีส่วนช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยค่ะ คล้ายๆกับกระบวนการที่ทำดีท็อกซ์นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะอาหารกลุ่มต่อไปที่ควรให้ความสำคัญนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีแคลเซียมสูงค่ะ กลุ่มวัยทองนี้นะคะ มักจะขาดแคลเซียม ซึ่งก็ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายในวัยนี้ค่ะ กลุ่มอาหารที่ควรทานนะคะ ก็เช่นนมค่ะ เป็นอาหารที่มีความจำเป็นอย่างมากนะคะ ในวัยที่เริ่มจะหมดประจำเดือน มวลกระดูกของคนในวัยนี้เนี่ยนะคะ ก็จะกร่อนแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ มวลกระดูกนี่มันจะถูกผลิตมาน้อยกว่ามวลกระดูกที่ถูกทำลายไปค่ะ การที่เรารับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างนมนี่นะคะ ก็จะช่วยให้เสริมสร้างมวลกระดูกให้มากพอนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดโรคกระดูกพรุนในอนาคตค่ะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ อายุที่มากขึ้นเรื่อยๆนี่นะคะ เราจะได้ไม่ต้องนั่งโอยลุกโอยนะคะ เพราะเราเตรียมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงกันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ คนที่มีภาวะแคลเซียมต่ำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ควรจะงดการดื่มชากาแฟค่ะ เพราะว่าชากาแฟนี้จะทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมน้อยลงค่ะ อาหารกลุ่มต่อไปนะคะ ที่ควรจะเลือกรับประทานก็คือกลุ่มผักใบเขียวค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยผักมีหลากหลายสีนะคะ เรามักจะได้รับการให้ข้อมูลว่าควรจะทานผักหลายๆสีในแต่ละวันนะคะ เพื่อให้เกิดความหลากหลายในการสร้างสารอาหารในร่างกายค่ะ แต่ว่าสำหรับคนวัยทองแล้วเนี่ยนะคะ คำแนะนำทางโภชนาการที่มีงานวิจัยนะคะ พบว่าการทานผักใบเขียวนั้นเหมาะสำหรับคนวัยทองอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าผักใบเขียวนอกจากจะมีกากใยเพื่อการขับถ่ายอย่างคล่องแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังช่วยในเรื่องของความจำ ชะลอโรคหัวใจ ผักใบเขียวเองนี่นะคะ ยังมีกรดโฟลิกที่ช่วยในการผลิตเซลล์ใหม่ ช่วยในการเผาผลาญโปรตีน แป้ง แล้วก็ไขมัน ทำให้กระบวนการเผาผลาญนั้นดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือผักใบเขียวนี่ยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้อีกด้วยค่ะ สำหรับคนวัยทองนี่นะคะ ผักใบเขียวมีแมกนีเซียมสูงค่ะ ที่ช่วยลดอาการแปรปรวนของอารมณ์นะคะ รวมถึงอาการนอนไม่หลับได้ด้วยนะคะ ผักใบเขียวยังหาทานได้ง่ายๆค่ะ ผักใบเขียวที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง ก็มีคะน้านะคะ บรอกโคลี แล้วก็ผักโขม กวางตุ้ง ผักกาด ปวยเล้ง บล็อกชอยนะคะ เหล่านี้เลือกมาทำเมนูง่ายๆกันได้หลายรูปแบบค่ะ หรือว่าอยากจะทำสลัดผักใบเขียว ใส่ปลาตัวเล็กตัวน้อยเพื่อเพิ่มแคลเซียม แล้วก็ใส่น้ำสลัดที่เป็นน้ำสลัดที่ไม่มีไขมัน โรยงาอีกนิดนึงนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ อาหารกลุ่มถัดไปนะคะ ที่คนวัยทองควรจะให้ความสำคัญก็คือกลุ่มอาหารที่มีวิตามินดีค่ะ เพราะว่าวิตามินดีเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะ ที่ทำให้แคลเซียมทำงานได้ดีค่ะ วิตามินดีนั้นมีอยู่ในเห็ด น้ำมันตับปลา ปลาแซลมอน ถั่ว ตับต่างๆนะคะ ไข่แดง หรือว่ามีนมบางชนิดที่ผสมวิตามินดีก็มีค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิตามินดียังมีอยู่ในแสงแดดค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็ควรจะมีกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆนะคะ เช่นออกไปพักผ่อนตามสวนสาธารณะ ไปเดินออกกำลังกายเพื่อทำให้กระบวนการของแคลเซียมนั้นทำงานได้ดีขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะหากเราจะเลือกทานข้าวนี่นะคะ คำแนะนำก็คือสำหรับคนวัยทองควรจะเลือกทานข้าวกล้องค่ะ เพราะในข้าวกล้องนั้นมีสารเส้นใยที่สามารถช่วยซับน้ำมันและน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเกินในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ทิ้งเป็นกากเป็นอุจจาระได้ค่ะ การทานข้าวกล้องเนี่ยนะคะ จะทำให้ช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยควบคุมระดับไขมันแล้วก็น้ำตาลในเลือดนะคะ ไม่ให้สูงเกินไป แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้เรารู้สึกอิ่มนานกว่าการกินข้าวปกติค่ะ เพราะทำให้ไม่เป็นคนกินจุบกินจิบนะคะ แต่ประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของข้าวกล้องก็คือการกระตุ้นสารเซโรโทนินของคาร์โบไฮเดรตทำให้ร่างกายหลั่งสารเซโรโทนินเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นการสร้างความสุขแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของเราไม่ให้หงุดหงิดง่ายค่ะ อารมณ์เราก็จะไม่แปรปรวนนะคะ และเจ้าสารเซโรโทนินนี้แหละค่ะที่สามารถช่วยลดความเครียดได้นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าประโยชน์ของข้าวกล้องนั้นมีผลต่อสุขภาพใจด้วยค่ะ มาถึงกลุ่มผลไม้กันบ้างนะคะ ผลไม้สดนี่นะคะเป็นอาหารที่มีสารไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งช่วยในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ซึ่งเจ้าสารนี้นะคะไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยเป็นตัวช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายอีกด้วยนะคะ มันจะเป็นตัวที่ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ หรืออาการที่เหงื่อออกตอนกลางคืน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสารที่สามารถควบคุมระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ด้วยนะคะ ซึ่งผลไม้สดที่มีสารไบโอฟลาโวนอยด์อยู่มากๆเนี่ยนะคะ ก็เช่นพวกมะขาม ส้มโอ ส้มเขียวหวาน มะนาว นะคะ หรือว่าอาจจะเลือกทานผลไม้จำพวกสตรอเบอรี่ อะโวคาโด กล้วย ฝรั่ง นอกจากจะมีสารไบโอฟลาโวนอยด์แล้วนี่นะคะ ก็ยังมีวิตามิน E ที่ช่วยให้ผิวพรรณผ่องใส แล้วก็ไม่แก่ก่อนวัยอันควรด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ควรเลือกผลไม้ที่มีความหวานน้อยนะคะ เพื่อลดอาการที่จะมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดมากจนเกินไปค่ะ นอกจากอาหารที่เราควรเลือกรับประทานแล้วนะคะ ก็ยังมีอาหารที่เราควรจะเลี่ยงด้วยค่ะ ซึ่งก็มีอีกมากมายหลายอย่างนะคะ เมื่อตอนที่เรายังอายุน้อยๆเนี่ยเราก็ทานได้ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นและยิ่งเป็นมาดามวัยทองด้วยแล้วนี่นะคะ ต้องลดการบริโภคอาหารบางชนิดให้น้อยลง หรือบางทีอาจจะต้องบอกลากันไปเลยก็ยิ่งดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบเกอรี่ ของหวาน ผลไม้รสหวานจัดนะคะ อาหารทอด ฟาสต์ฟู้ด อาหารที่มีรสเค็ม หรืออาหารหมักดอง หรืออาหารแปรรูปที่มีโซเดียมสูง จำพวกเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ ที่มีไขมันสูงทั้งหลายเนี่ย อันนี้ต้องท่องไว้เลยค่ะว่า เมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนของเราลดลงเนี่ยนะคะ หรือไม่มีแล้วเนี่ย มันเหมือน fat wall ของเราเนี่ยมันถูกทลายลงไปแล้วล่ะ ไม่มีอะไรมาป้องกันเราจากไขมันในเลือดสูงได้อีกแล้วนะคะ ทานไขมันดีๆค่ะ เท่าที่จำเป็นกับร่างกายก็พอค่ะ แถมอีกตัวนะคะ น้ำอัดลมนี่ถ้าเลิกได้เนี่ยก็แนะนำให้เลิกนะคะ เพราะว่า 1 น้ำตาลสูงนะคะ แล้วก็มีความเป็นกรดสูง ซึ่งเสี่ยงต่อทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยน้ำอัดลมนี่ทำให้แก่เร็วด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับมาดามวัยทองหลายๆคนแล้วเนี่ย เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าโรคต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าทานอาหารครบถ้วนอย่างที่แชร์กันมาตลอด EP นี้นะคะ รับรองว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาฮอร์โมนสังเคราะห์เลยค่ะ หรือถ้าเรายังรู้สึกกังวลในเรื่องสุขภาพโดยรวมๆของเรานะคะ ก็รีบไปรับคำแนะนำจากคุณหมอโดยตรง ก็จะทำให้มั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับ TMI ส่งท้ายใน EP นี้นะคะ ฝากให้ทุกคนค่ะ 1 เคี้ยวอาหารให้เน้นเชื่องช้า อาหาร 1 คำนี้นะคะ ให้เคี้ยวนานสัก 10 ครั้งค่ะ และถ้าเป็นผักหรือเนื้อสัตว์นี่นะคะ ก็เคี้ยวให้นานสัก 20 ครั้งค่ะ เคี้ยวจนอาหารในปากละเอียดเป็นของเหลวก่อนนะคะ แล้วค่อยกลืน และกลืนอาหารนั้นให้หมดค่ะ ก่อนเคี้ยวคำต่อไป TMI ที่ 2 นะคะ ทานในแต่ละมื้อให้น้อยลงค่ะ แต่ทานให้บ่อยๆและ TMI สุดท้ายนะคะ ออกกำลังกายให้ครบทุกส่วนค่ะ ทั้งยืด เหยียด และก็สร้างกล้ามเนื้อค่ะ เรื่องการขาดฮอร์โมนนี่นะคะ อย่ามองเป็นเรื่องไกลตัวค่ะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ผู้หญิงทุกคนต้องเผชิญอย่างแน่นอน เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ คิดบวกเอาไว้ค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข มาดามวัยทองและก็สาวๆทุกคนก็จะมีสุขภาพที่ดีได้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากมหิดล Channel กองโภชนาการ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เว็บไซต์โรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กร ขอให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไป ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา รู้แล้วทำเถอะค่ะ รักษาสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะคะ พบกันใน EP หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ